สวัสดีครับ สวัสดีตอนดึกนะครับ ตอนนี้ก็มันก็เช้าตรู่วันที่ 18 ธันวาคมแล้วครับ เวลา 01:34 นาที จบไปแล้ว แดงเดือด จบไปแล้ว สุดมันครับ สุดมันสมศักดิ์ศรีครับ ก็แอดว่าแล้วว่ามัน แมนยูไม่แพ้ จะต้องมีแต้มแหม่ แอดนี่แฟนลิเวอร์พูลก็นอนไม่หลับอีกแล้วอ้าวเรามาดูภาพรวมกันแล้วกันนะครับ ของอาทิตย์นี้นัดที่ 17/38 ทั้งหมดเลย ฟอเรสเนี่ยแพ้สเปอร์ไป 0-2 แต่วันศุกร์แล้วแหละ บอร์นมัธเนี่ย ต้องระงับการแข่งขันชั่วคราวนะครับ แล้วก็เชลซีเนี่ย ชนะ 2-0 กับ ดาบคู่นะครับ แมนซีเสมอคริสตัลพาเลซ 2-2 นิวคาสเซิลชนะฟูแล่มไป 3-0 เบิร์นลี่นะครับ เบิร์นลี่เนี่ย แพ้เอเวอร์ตันไป 0-2 เวสต์แฮมชนะวูฟแฮมตันไป 3-0 เบรนท์ฟอร์ดแพ้แอสตันวิลล่าคาบ้าน 1-2 อาร์เซนอลชนะไบรตัน 2-0 และคู่สุดท้ายแดงเดือดนะครับ เสมอกันไป 0-0 แบ่งกันไป คนละ 1 คะแนน ภาพรวมของเกมโอสุดมันครับสุดมัน ก็ลิเวอร์พูลเข้าทำอยู่ข้างเดียวแมนยูขึ้นมาเป็นบางครั้งก็มีวูบวาบวูบวาบนะครับ แต่ก็ไม่ได้ประตูกันละ ก็เสมอกันไป 0-0 แบ่งกันไปคนละแต้มนะครับ แหมลิเวอร์พูลนี่บุกเข้าไป ครองเกมโอ้โหเยอะเยอะมาก มีโอกาสยิงยิงไม่เข้ากรอบหรอกครับ ยิงไปอย่างนั้นแหละโยนโยนเข้าไปอย่างนั้นแหละ วันนี้วารานโอเด่นมากเด่นมาก ผมชอบเลย ชอบวารานมากเลย ก็ลูกโด่งไม่ได้กินเขาเลย แล้วก็ฟอร์ม อันเฉียบคมของซาร่าเอยของนูนเยสของดีแอสไม่สามารถที่จะ หลุดพ้นแผงหลังของ ปีศาจแดงได้ทำให้ศึกแดงเดือดแมตช์แรกของปีนี้ 0-0 นะครับผม เรามาดูตารางนะครับผมอาร์เซนอลนะครับ แข่ง 17 ชนะ 12 เสมอ 3 แพ้ 2 มี 39 แต้มนะครับ ก็อยู่ลำดับที่ 1 ลำดับที่2ก็ลิเวอร์พูลนะครับผมหล่นลงมา 1 อันดับ ก็แข่ง 17 ชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 1 มีแต้ม 38 แต้มนะครับ อันดับที่ 3 แอสตันวิลล่านะครับ แข่ง 17 ชนะ 12 เสมอ 2 แพ้ 3 มีอยู่ 38 แต้มเท่ากับลิเวอร์พูลเลย อันดับ 4 แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แข่ง 17 ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ 3 มี 34 คะแนน ห่างออกห่างออกนะครับแมนซีเนี่ย แล้วก็สเปอร์นะครับอันดับที่ 5 แข่ง 17 ชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 4 มี 33 แต้มนะเป็นสเปอร์ทีมเดิมละ อันดับ 6 นิวคาสเซิลนะครับ แข่ง 17 ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 6 มี 29 คะแนน ตามด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แข่ง 17 ชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 7 มี 28 คะแนนนะครับ ก็ลดหลั่งตามกันลงมานะครับ ก็เรามาดูลำดับสุดท้าย 3-4 ลำดับสุดท้ายนะครับ แม้เอเวอร์ตันนะครับ แม้จะถูกตัด 10 คะแนน แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้นะครับ เขาทะยานออกจากกลุ่มโซนตกชั้นไปเรียบร้อยแล้ว อยู่อันดับที่ 16 นะครับ ถ้าหากว่าไม่โดนตัด 10 แต้มก็นู่นแล้วครับ อยู่อันดับที่ 8 เลยครับ แล้วก็อันดับที่ 17 มีฟอเรสต์นะครับ 14 แต้ม แล้วก็ลูตันทาวน์นะครับ ก็นักเตะที่ล้มหมดสติก็ปลอดภัยแล้วครับ พอลล็อกเยลนะครับ ทอมล็อกเยลหรือพอลล็อกเยลนะครับ ก็ปลอดภัยแล้วครับ ก็เบิร์นลี่เชฟฟิลด์ยังอยู่อันดับบ๊วยอยู่นะครับ ก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปตามเชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับกลางอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวเราไปลุ้นสโมสรฟุตบอลสโมสรคลับฟีฟ่านะครับสโมสรโลกแล้วก็คาราบาวแดงครับอ่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ และราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ